ข้ามไปทางนู้นบ้าง ในช่องนู้นสวยดี
สวัสดีครับผมพวกเรานะครับผมช่องพังอาดาพายนพเก้านะครับ วันนี้นะครับ
โอ้รอ
ก็เป็นอีกวัน
มีแต่ช้างรอทั้งนั้นเลย
<laughs> วันนี้ได้มุมกล้องสวยเลยครับวันนี้
พี่พศติ๊บหนักนะนี่เชือกนี้ติ๊บหนักติ๊บหนัก
<laughs>
เฮียติ๊บหนัก <laughs> ตกมันบอกให้ขี่มาอยู่นี่
นี่นะครับ ให้แม่ได้รับชมนะครับผม นี่ก็ขบวนที่สาม ขบวนที่สามนะครับ มีแต่สวยๆเลยครับผม มีแต่สวยๆเลยนะครับผมดูนะครับ ซักซิลิซักซิลิ ซักซิลิตองามาหรือเปล่า <laughs> ซักซิลิตองามาหรือเปล่า โอ้พลายอามนะครับ นี่นะครับ ก็ขบวนแห่อลังการมากเลยนะครับ ช้างเยอะมากๆเลยนะครับ
ช้างเยอะมากๆเลยวันนี้มา300เชือกครับ
<laughs>
เป็นงานกฐินของอดีตท่านสสกนิกาเจริญพันธ์
ครับ
ยิ่งใหญ่
นึกว่าภาคมวยเสียงนึกว่าภาคมวย
เสียงมันพังมวย
ยิ่งใหญ่กว่างานช้างอีกครับนี่
เออ
ช้างเยอะกว่างานช้างอีกไหม
งานช้างเยอะกว่างานช้างอีก
ก็เยอะเพราะว่ามีกลุ่มช้างที่ตกงานด้วยนะครับผม
โอ้แล้วเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าตัวเยอะแยะขนาดนี้
ช้างที่ โอ้ยเงินโซโซเงินโซโซ
โอ้เงินเป็นกระสอบ เงินเป็นกระสอบ
ตัวละ100ก็ไม่ใช่น้อยด้วยนี่
โอ้
นี่นะครับผม
หลายหมื่นนี่
เป็นแสนนู่นแล้ว
นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ขบวน ช้างเยอะมากๆเลยนะครับผมกลุ่มด้านหลังที่ไม่ได้ใส่แยงช้างก็เป็นกลุ่มที่
แฟนคลับเขาดู
ช้างที่ ตกงานนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรม นะครับ นี่นะครับผมให้เราก็ให้แม่ๆได้รับชมนะครับผมบรรยากาศในหมู่บ้านช้าง ในหมู่บ้านช้างบ้านตากกลางของเรานะครับผม บรรยากาศสวยๆนะครับผม เฮ้ย โอ้สี <laughs> เปลี่ยนตัวเมีย
บางทีช้างตัวเมียมากับเขาก็โอ้
เนี่ยเยื่องคำบ่
ตัวมัน
นี่นะครับควันป๊อปควันป๊อป
ตัวไม่มีรายชื่อกับเขาเขาก็ให้ค่าตัว
ควันป๊อปนะครับ ทำไมช้างไม่มีงาควันป๊อป
นะ
ทำไมบ้าน
อาป๊อบนะป้าบุญเดลลืม ไปเอ็นเดลป้าบุญเดลานาไหม
สีนะ เดี๋ยวอะไรบ้าไปนะ
ไปไม่บุญเดือนอาก็บัวนะไหมนะไปก็วางงานนะไหม
นี่นะครับ
เรา
ด้านหลังก็เป็นกลุ่มเดอะแก๊งนะครับผมกลุ่ม ช้างแสดงนะครับ
เราได้
มีคำแพงนะครับผมน้องคำแพง
ต่อให้ดูให้เน่าเลยก่อน
นะครับ
จะลง ไปก่อนขาลงไปตามนั้น
เหยียบให้เต็มเท้าเลย
แล้วผมกลัวมันไม่เต็มนะ
เหยียบ อย่าไปเหยียบพวกปูน <laughs> นั่นก็ไปอีกเลยนะ น้องคำแพงนะผมน้องคำแพงโอ้ยวันนี้เราอยู่ มุมกล้องที่สูงมากๆเลยนะครับผม
10 นาทีเลยเนาะวันนี้เอ๊ะจนสดเลยเราเนี่ย
นี่นะครับ
เลย
ดูสภาพ <laughs> ดูครับโปข้างล่างนะครับดูข้างล่างนะครับค่อยมากับคุณลุงนะครับผม
อยู่ภาพมุมสูงครับอยากให้ดูวิวสวยๆดูวิวสวยๆอันนี้ควานช้างรูปหล่อครับชัยสังโสมา
มุมสูง ใช่ครับอยากให้ดูวิวสวยๆนะครับว่าเป็นไง <laughs> นี่ครับบรรยากาศสวยๆเลยนะครับแม่ๆครับ
ครับ อยากให้ดูบรรยากาศสวยๆก็เลยขึ้นมามุมสูงหน่อยนึง
นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแก๊งเด็กๆนะครับผม น้องกะละมังนะครับผมไอ้เจ๊ให้งั้นจนนี้น้องเนี่ยฮะ ก็งั้นเจ๊แล้ว ที่กะละมังปลังกะละมังเสียงปังปังกี่ตุน
ครับ
ผมก็เป็นน้องบอพลอยนะครับผมน้องบอพลอยน้อง
นี่ช้างวัยรุ่นครับ
แสนคำนะครับน้องกะละมังนะครับผมน้องนา น้ำโชค นะครับ น้องไอด้านะครับผมน้องไอด้านะครับ เดินตามเป็นแถวเลยนะครับผม
อันนี้ พระ เนี่ยว่าพระอันนี้กลุ่มช้างค่าตัวถูกครับ
จุ่มช้างแสดงนะครับผมน้องบัวพลอยนะครับอย่า4 คูณ 100นะครับผม
เงิน เดือนแพง <laughs> ครับ
นี่นะครับโอ้ยมาต่อๆกันเลยนะครับผม น้องสงกรานต์
มาเบิ่นถ่ายภาพดู ภาพจำเองป่วยนอกกับเบิ่นด้วยภาพถึงนี่ไปถ่าย
โอ้ยภาพกวนทันในใบจีไทย
ป่วยเราถ่ายจำล็อกโดเองเน่าเลยแม่หนึ่ง
นี่ครับบรรยากาศ
เฮ้ยนี่นะนักมวยสวัสดีครับ <laughs>
สวยๆเลยนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็เป็นกลุ่มช้างที่ตกงานนะครับผมที่ไม่ได้ใส่แยงครับก็มาเดิน
อันนี้กลุ่มช้างตกงานกลุ่มช้างยังไม่ได้รับเงินเดือน
ใช่ครับกลุ่มที่
มีเท่าไหร่ก็ส่งมาช่วยเหลือหน่อย นะ
เฉพาะช้างตกงานก็100 กว่าเชือกเหมือนกันนะครับเยอะๆเลยเป็นแถวเลยนะครับไม่
มาบุญไอ้ชูไอ้ห้อย
โดเรมอนโดเรมอน นี่นะครับ ควันบาสกับควันอังนะครับผม ครับนี่นะครับพี่นครทองนะครับผมมาด้วยนะครับผม
นี่แม่งานกระเด็นบอ
น้อง คำพูนฟ้าใส
อ่าเนี่ยนะจังไรแล้วคนเราถ่ายรูปคนเนี่ย
ตัวใส่เกลือ
จูเซนจีเนี่ยก็ได้ไงจีบอยโมตัน
ครับแต่เนื้อคือ
แลบอซีเนี่ย
รถเคนการไฟเนาะคือ จะรับไม่จะรับ
ครับ อันนี้คือกลุ่มช้างตกงานครับส่งเงินมาช่วยเหลือด่วนเลย
กลุ่มช้างตกงาน
ใครมีเงินเยอะ
นี่ครับพระรายสารบินเดิน มานะครับ นี่นะครับเราก็ให้ แม่ๆได้รับชมนะครับผม
เหลือ 10 นาทีเนาะ
ฝั่งนู้นก็เป็นน้องแตงโมนะครับผมอุ้ยน้องแตงโมสาวท้อง น้องแตงโม นะครับ
นี่ครับอันนี้พลายอัศวินครับ ว้าวสวัสดีครับผม
น้องแตงโมมาด้วยครับผมน้องแตงโมนะครับผมนี่สาวท้องนะผมท้องแก่แล้วนี่จะเข้า 22 เดือนแล้วนี่
สวัสดีครับ อันนี้ก็กลุ่มช้างตกงานถ้าเห็นเขาขายผลไม้ก็ซื้อเยอะๆเลยครับ
<laughs>
เมาเลย
ขายผลไม้ออนไลน์นะครับ
นี่ควานรูปหล่อเห็นไหม
น้องลักกี้โอ้ยแม่คำแสนมานู่นเลยครับผมแม่คำแสนของเราควันม่อนคีนะครับผม
โอ้ตั้งแต่10 นาทีแล้วก็ต้นชิมเกียง นะครับ
นี่ก็ช้างเผือกช้างเผือก <laughs> ลงสระไม่ได้ครับหนาวแล้วครับหนาวช่วงนี้อากาศเย็นนะครับ
ครับ อันนี้ก็แก๊งเดอะแก๊ง แก๊งของ
โอ้ยคำแสนนะครับกับควันม่อนนะครับผมกับน้องบีทนะครับน้องตุ้มทองนะครับ นี่โอ้ยฮัลโหลหน่อยน้องบีทโชว์โลหน่อยโชว์โลหน่อยน้องบีทเร็ว นี่ครับน้องบีทน้องตุ้มทองนี่ก็กับคุณแม่คำแสนของเรานะครับผมคุณแม่คำแสนนะครับกับควันม่อนนะครับผมนี่นะครับ
10 นาทีแล้วก็ต้นอันนี้เนาะ
แม่คำแสนแล้วก็รักกี้นะครับผมรักกี้สาวติดล้อนะครับผม
อันนี้ละใครอันนี้ละใคร
สาวติดล้อนี่ตาเที่ยงนะครับผมคุณตาเที่ยงนะครับผมกับ
อันนี้ควานช้างรุ่นเก่าครับเขายังไม่ได้โละทิ้งครับคือยังแข็งแรงดี
คุณยายกองเงิน อายุ70 ปีนะครับผมดูนะครับ70
ครับ
กว่าปีนะครับผม ยิ่งใหญ่มากเลยช้างก็หลายร้อยเชือกนะครับผม
แกยังแข็งแรงครับเลยมาขี่ช้างได้สบาย
นะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นกลุ่มช้างตกงานครับผมเดินหลังสุดเลยนะครับผม
อันนี้ก็เป็นหลานกำนันครับนักมวยเก่า
ก็
สวัสดีครับผม
นี่นะครับ
นักมวยเก่านักมวยเก่า
นี่ก็น้องนาซา นะครับ นี่ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างตกงานด้วยนะคร
ครัับ
บ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมช้างที่
นี่ก็เป็นกลุ่มช้างตกงานถ้าเห็นเขาขายผลไม้ก็
ตกงานนะครับผม
เมาเลยครับมีสไลด์เมาหมด
<laughs> นะครับ นี่ครับมาฝากดูแลช้างสุรินทร์ด้วยนะครับผม เฉพาะที่เห็นในวันนี้ก็200 กว่าเชือกนะครับ
ฝากดูแลช้างสุรินทร์ด้วยเด้อครับ
ไอออมสินล่ะออมสินล่ะ
ครับ
ออมสินล่ะครับ
อันนี้เป็นช้างตกงานครับนี่
ขี่ไพลิน
ถ้าเห็นเขาขายผลไม้ก็มีเท่าไรก็เหมาหมดเลย
มานะครับผม ควันแก๊สนะครับ <laughs> สบายใจกว่าเยอะ
เออ
<laughs> สบายใจนี่ทองกวาวนะผมทองกวาวนะผม ทองกวาวนะครับนี่ก็เป็นซีโดออมสินนะครับผม พลายออมสินนะครับ
นี่ส่วนหนึ่งครับส่วนที่เหลือยังอยู่อีก900กว่าเชือกครับ
เยอะเยอะเลยนะครับ
ตกงานมาเป็นพันๆเชือก
ใช่ครับ
มาจากทั่วประเทศไทยอีโวเหลือเนาะ
ไม่ ไม่ใช่
เหลือเนาะ
แค่จังหวัดเรา ไม่ใช่แค่จังหวัดเรานะครับผมก็ บุรีรัมย์
ตกงานมาจากทั่วประเทศ
นะครับบุรีรัมย์ก็
เชียงใหม่ภูเก็ตเชียงราย
ตกนะครับผม ตกกันเยอะเลย
พังงา ใครที่พอมีเงิน
วันนี้เราไม่ได้พา
เยอะๆก็มาช่วยเหลือช้างด้วยครับผม
น้องอันดาและพี่ทองก้าวมาด้วยครับผมเนื่อง
อันนี้ก็ลุงชาญครับ มาจากบ้านตาทิพย์เนี่ย
นี่นะผมนี่ก็ฝั่งนู้นก็เป็นคุณยายบัวลอย ดูดิ
เมื่อกี้ระบบให้ทิมแล้ว ว่านางแซงบืดเสน่ห์ครับเรื่องนะเรียก
สำหรับคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
ฮะ ปล่อยว่าเนาะ
สำหรับนี้สวัสดีครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
นี่เนาะ พอเฮ้ยนี่เฮ้ย มาละป้าแซงมือขวา